สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อครูดวงพรมูลละอองค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูเลก็ได้นะ วันนี้นะคะครูเลจะมาสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเนาะ ซึ่งเรื่องการคูณนักเรียนได้เรียนกันมาแล้วในชั้นเรียนนะคะ และในช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด นักเรียนก็ยังต้องเรียนอยู่ที่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเลก็เลยจะมาสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนเนาะ เป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ ซึ่งจะเป็นเรื่องถัดไปที่นักเรียนจะได้เรียนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกดินสอยางลบอุปกรณ์ขึ้นมา เตรียมพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะหยิบขึ้นมาหรือยังลูก โจทย์ปัญหาการคูณ ก่อนที่จะไปถึงโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เรามาทบทวนความหมายของการคูณกันซะก่อน ความหมายของการคูณคืออะไร คือการบวกจำนวนที่เท่าๆกันหลายๆจำนวน ดังนั้นการคูณก็มาจากการบวกนั่นเองค่ะ รู้จักความหมายของการคูณแล้วต่อมาเราจะมาวิเคราะห์ขั้นตอนของโจทย์ปัญหาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ หรือการหาร ล้วนแล้วแต่ต้องมีขั้นตอนทั้งหมด 5 ขั้นตอนเช่นเดียวกัน นักเรียนมาดูขั้นตอนที่ 1 ลูก ขั้นตอนที่ 1 คือสิ่งที่โจทย์บอก ขั้นตอนที่ 2 คือสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นตอนที่ 3 คือวิธีการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 4 คือประโยคสัญลักษณ์หรือวิธีทำนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนตอบได้ไหมคะ นั่นก็คือคำตอบนั่นเอง เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์ได้ 5 ขั้นตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะ ไปดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหาการคูณกันเลย นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แก้วตามีส้ม 50 ถุง แต่ละถุงมีส้ม 12 ผล แก้วตามีส้มทั้งหมดกี่ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 1 เราต้องทราบอะไรก่อนลูก เราต้องทราบสิ่งที่โจทย์บอกมา โจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกว่าแก้วตามีส้มทั้งหมด 50 ถุง คือสิ่งที่ 1 และสิ่งที่ 2 คือแต่ละถุงมีส้ม 12 ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ตอบมา สิ่งที่โจทย์ถามคือแก้วตามีส้มทั้งหมดกี่ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม เราทราบสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามแล้ว ต่อมาเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันค่ะ มีส้ม 50 ถุง แต่ละถุงมี 12 ผล หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถุงเดียวเนี่ยมี 12 ผล แล้วถ้า 50 ถุง นักเรียนจะมีส้มเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ แน่นอนเราต้องมีส้มเพิ่มขึ้นใช่ไหม และเพิ่มขึ้นทีละ 12 ผล หมายความว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือการบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 50 คูณ 12 หรือจะเป็น 12 คูณ 50 ก็ได้เนาะ เพราะการคูณมีสมบัติการ สลับที่นักเรียนสังเกตนะคะ50เป็นจำนวนเต็ม10เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะคูณนักเรียนก็นำ12ไปคูณ5ได้เลย12คูณ5ได้6 10แล้วมี0 1ตัวดังนั้นเราเติม0ไปอีก1ตัวดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงเท่ากับแก้วตาจะมีส้มทั้งหมด600ผลนั่นเองค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่1ต่อมาตัวอย่างที่2เด็กๆอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะคุณพ่อทำงานได้ค่าจ้างวันละ432บาทถ้าคุณพ่อทำงาน3วันจะได้ค่าจ้างทั้งหมดกี่บาทหมายความว่าวันเดียวได้432บาท3วันจะได้เงินเท่าไหร่ดังนั้นนักเรียนมาดูสิ่งที่ โจทย์บอกมาสิ่งที่1คือคุณพ่อได้ค่าจ้างวันละ432บาทสิ่งที่โจทย์บอกมาสิ่งที่2คือ คุณพ่อทำงาน3วันอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกและต่อมาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จะได้ค่าจ้างทั้งหมดกี่บาทอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม วันเดียว432บาทถ้า3วันแน่นอนต้องได้เงินเพิ่มขึ้นวิธีการแก้ปัญหาคือการ คูณ432คูณ3หรือ3คูณ432ก็ได้ มาเริ่มคูณกันเลยนะคะตัวแรกนำ3ไปคูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 1,296 บาทง่ายใช่ไหมคะไปดูตัวอย่างที่3กันเลย ใบบัวซื้อตั๋วเข้าชมสวนสัตว์จำนวน25ใบ ราคาใบละ99บาทใบบัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกคือใบบัวซื้อตั๋วเข้าชมสวนสัตว์25ใบใบละ99บาทอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามคือใบบัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่รู้สิ่งที่โจทย์บอกรู้สิ่งที่โจทย์ถามใบเดียว99บาทถ้า25ใบต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันแน่นอนวิธีการแก้ปัญหาคือการคูณได้จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์คือ99คูณ25หรือ25คูณ99ก็ได้เนาะนักเรียนสังเกตลูกเป็นการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักดังนั้นเราจะได้ผลลัพธ์2บรรทัดนำ2บรรทัดนั้นมาบวกกันและอย่าลืมเมื่อนักเรียนคูณหลัก10อย่าลืมใส่0ด้วยนะคะดังนั้นเมื่อคูณเสร็จแล้วจะได้เป็น 2,475 บาทให้นักเรียนคูณในสมุดทดเนาะ ไปแล้ว3ตัวอย่างทีนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วกิจกรรมทบทวนความรู้ค่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า197แบบฝึกหัดที่ 7.8.1 เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนักเรียนหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะนักเรียนเจอข้อที่1หรือยังลูก หน้า 197 เจอหรือยัง ถ้าเจอแล้วอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ช่างตัดเสื้อ 1 ชุดใช้ผ้า 3 เมตร ถ้าเสื้อแต่ละชุดใช้ผ้าในการตัดเท่ากัน ช่างตัดเสื้อได้ 125 ชุด ใช้ผ้าทั้งหมดกี่เมตร มาดูกันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือใช้ผ้าทั้งหมดกี่เมตร สิ่งที่โจทย์บอกสิ่งแรกคือ ตัดเสื้อ 1 ชุดใช้ผ้า 3 เมตร สิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่ 2 คือ ถ้าเสื้อแต่ละชุดใช้ผ้าในการตัดเท่ากัน ช่างตัดเสื้อได้ 125 ชุด อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก นักเรียนมาดูพิจารณาไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ใช้ผ้า 3 เมตรตัดได้ 1 ชุด ถ้าตัด 125 ชุดจะใช้ผ้าทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ผ้าเพิ่มขึ้นทีละ 3 3 3 ใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะนำมาคูณกันประโยคสัญลักษณ์คือ 125 คูณ 3 นั่นเอง หรือ 3 คูณ 125 ก็ได้ เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่นั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีทำบรรทัดที่ 1 ครูนำ 125 เป็นตัวตั้งเนาะ บรรทัดที่ 1 ของครูจึงเป็น ถ้าเสื้อแต่ละชุดใช้ผ้าในการตัดเท่ากัน ช่างตัดเสื้อได้ 125 ตัว ครูนำมาจากไหนคะ ครูก็นำมาจากด้านบนนั่นเองลูก ตรงนี้นะคะ อันนี้คือที่ครูนำมาบรรทัดที่ 1 เนาะ ต่อมาบรรทัดที่ 2 ก็คือ ช่างตัดเสื้อได้ 1 ชุด ช่างตัดเสื้อ 1 ชุดใช้ผ้า 3 เมตร ก็นำมาจากสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง และบรรทัดสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าใช้ผ้าทั้งหมด 125 คูณ 3 เท่ากับ 3 อ้าว ทำยังไง 125 คูณ 3 นำ 3 ไปคูณ 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 ต่อไปนำ 3 ไปคูณ 2 เป็น 6 ทด 1 เป็น 7 และนำ 3 คูณ 1 เป็น 3 ดังนั้นใช้ผ้าทั้งหมดไป 375 เมตร อย่าลืมตอบตอบต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ 375 เมตร ง่ายใช่ไหมลูก ข้อ 1 เราช่วยกันทำแล้ว ทีนี้นักเรียนดูในแบบฝึกของนักเรียน เปิดหรือยังลูก หน้า 197 198 และ 199 ให้นักเรียนลงมือทำทั้ง 3 หน้าเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปและส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งผ่านทางไลน์กลุ่มนะคะไลน์กลุ่มของห้องเรียนเราเนาะค่ะ หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามคุณครูหรือว่า สอบถามผ่านไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ